Ela é linda quando passa, dá saudade só de ver. Outro estilo, outro clima, ela é menina, ela é madame, ela veste bainha com arame. Ela veste bainha com arame.
พี่ชื่อพี่เก๋นะคะ แล้วก็ร้านชื่อร้าน Paper Gooddy ค่ะ Paper Gooddy มันแปลว่าของดีจากกระดาษนะคะ มันมาจากที่เราวาดภาพสีน้ำอยู่แล้ว แล้วก็อยากเอางานที่เราวาดเนี่ยมาทำเป็น product กระดาษต่างๆ เพราะว่าเราชอบ ก็จะเป็นพวกการ์ดไดอารี่สมุดฉีดกระดาษโน้ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยใช้รูปที่เราวาดเองมาเป็นรูปประกอบของงาน ก็ภาพวาดของเราจะเป็นภาพวาดสีน้ำแบบที่เขาเรียกกันว่า botanical หรือว่าภาพพฤกษศาสตร์นะคะ มันจะเป็นภาพดอกไม้ที่เหมือนจริง แล้วก็ถูกต้องตามรายละเอียดจริงทุกประการแบบเก็บละเอียด เพื่อที่จะแบบว่าจริงๆแล้วมันเป็นภาพที่สมัยก่อนเราใช้เป็นภาพประกอบ หนังสือเรียนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะวาดละเอียดกว่าไม่ไม่ไม่เหมือนภาพทั่วๆไป แล้วก็มันจะเป็นงานสไตล์ English Country ก็คือแบบเป็นงานสะอาดใสๆอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับงานของ Paper Gooddy นะคะ ก็จะเป็นงานที่เราทำเองทุกอย่างตั้งแต่วาดภาพขึ้นมาเป็นแบบ แล้วก็ออกแบบแล้วก็แบบว่าเข้าเล่มเองเย็บเองตัดเองทุกประการ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถจะสั่งออเดอร์ได้ ถ้าเกิดต้องการเป็นจำนวนมาก หรือว่าต้องการทำให้สั่งทำขึ้นมาพิเศษ เฉพาะตัวเอง เป็นลายเฉพาะหรือว่ามีการพิมพ์ชื่อมีการอะไรเป็นพิเศษเนี่ยเราสามารถรับออเดอร์ได้สั่งทำได้ แล้วก็ขายที่ Cicada ที่นี่ที่เดียวนะคะ ไม่ได้มีขายที่อื่นอีก ไม่ว่าจะในหัวหินหรือว่าที่อื่น เพราะฉะนั้นก็คือถ้าจะซื้อก็มาที่ Cicada แล้วก็สามารถจะติดต่อให้ทำขึ้นมาสำหรับตัวเองเฉพาะก็ได้ เรายินดีรับออเดอร์นะคะ